ช่อตลกหรือเปล่าด่าเขาทุกวันเสร็จแล้วพอถึงตัวเองจะได้ประโยชน์มาขอให้เขาหนุน เขาเป็นรัฐบาลเขาย่อมเห็นหัวประชาชนและเอาประชาชนเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว แล้ววันนี้จะบอกว่าประชาชนที่เหลือล่ะนอกจากสิบสี่ล้านเสียงแล้วไม่ต้องไปสนใจเขาเลยเหรอ มีสิบสี่ล้านเสียงแล้วทำหาอะไรก็ได้เหรอเขาคิดเองได้การที่เขาได้ขึ้นเป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะพวกมึงก็ด่าเขาสารพัด หาว่าเขาตระบัดสัตว์หาว่าเขาปล่อยมือหาว่าเขานู่นนี่นั่นพอเขาได้เป็นรัฐบาลแล้วจะมาขอให้เขาหนุนมึงบ้าป่ะสติดีไหมความจำมึงยังมีไหม มึงเป็นอัลไซเมอร์เหรอ ส่วนบางคนเนี่ยพูดเลยนะคะว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้ว ก็เห็นใจนะ แต่วันนี้ก็ไม่หยุด เอาแค่ให้เขาตัดสิทธิ์ทางการเมืองเถอะค่ะอย่าตัดสิทธิ์ในความเป็นคนของตัวเองเลยเพราะออกมาพูดแต่ละครั้งนะคะมันเหมือนคนไม่มีอะไรจะเสีย ฟาดได้ฟาดว่าได้ว่า แล้วก็เชียร์พวกกันเองจนแบบพูดง่ายๆว่าน่าเกลียด แล้วไม่คิดบ้างเหรอคะว่าไอ้คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับคุณเนี่ย มันมีมากกว่า ถ้าสมมุติว่าสินค้าที่ตัวเองไปรีวิวหรือออกมาขอบคุณแล้วก็ไปเที่ยวอ้างบอกว่าโอ้โหเนี่ยเขามาขอบคุณเขาส่งมาให้กินเป็นลังๆเนี่ย สุดท้ายมันโดนกระแสของคนที่ไม่แดกส้ม นะหรือคนที่เขาไม่เอากับคุณล่ะสินค้าเขาเจ๊งขึ้นมาล่ะ เอาอะไรไปรับผิดชอบคะ นะคะยกตนข่มท่าน ยกยกตัวเองข่มเขาว่าตัวเองเนี่ยรู้กว่าตัวเองนู่นนี่นั่นลอยหน้าลอยตานะคะด้อยค่าอุ้งอิง ดิฉันบอกว่าแค่การพูดหรือแค่การแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยมันก็บอกแล้วค่ะว่าสมองใครมีแค่ไหน นะคะไปรู้ทุกเรื่องค่ะแต่เสือกไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีสวไม่ครบ เพราะฉะนั้นถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองครั้งนี้ก็อย่าได้อย่าได้ถึงขนาดตัดสิทธิ์ความเป็นคนของตัวเองเลยค่ะ ไอ้ที่ไม่เป็นซอฟต์พาวเวอร์คือพวกมึงค่ะ นะคะจะต้องมีอะไรมาแปลอีก ถามหน่อย นะคะเขาบอกว่าช่อหวังเพื่อไทยหนุนนิรโทษกรรมเอาประชาชนเป็นมูลเหตุจูงใจไม่ใช่ทักษิณ ถามจริงๆนะคะชีวิตพวกมึงตื่นเช้ามาถ้าไม่มีทักษิณเนี่ยมึงจะทำไงชีวิตมึงไม่มีอันเป็นไปเหรอ ชีวิตมึงจะทำอะไรอ่ะมึงคิดอะไรออกไหมถ้าไม่มีคนชื่อทักษิณนะ นะคะแล้ววันนี้หน้าตาเป็นผู้เป็นคนไหมเนี่ย ทำงานเนี่ยนะตัวเองเป็นสื่อแล้วก็เคยอยู่กับเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไง มาแซะทำไมคะ ทักษิณเนี่ยกว่าที่เขาจะมีวันนี้เนี่ยเขาจากประเทศไทยไปสิบกว่าปีเขาถูกรัฐประหารนะคะ ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปด่าทอใครไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายอะไร ครั้งแรกเลยเนี่ยถูกยึดอำนาจอีควายมึงก็อยู่ มึงก็ยังด่าทหารอยู่ในตอนนั้น การพูดอย่างนี้ดิฉันบอกได้เลยนะคะว่ามันไม่ได้มีเจตนาดีมันแฝงไปด้วยความหวังดีที่ประสงค์ร้าย นะคะมามาหวังอะไรกับเพื่อไทย มึงเคยให้มึงเคยให้เพื่อไทยเนี่ยมึงเคยให้ความหวังอะไรเขามึงเคยมาให้อะไรเขา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงไม่กระเด็นมาแม้แต่เสียงเดียว แล้วออกมาพูดแต่ละครั้งนะคะก็พูดฟาดเพื่อไทยตลอดหาว่าเพื่อไทยอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้มาหวังเพื่อไทยทำไมคะมึงไปหวังพรรคมึงนู่น พรรคที่มึงก่อตั้งกันขึ้นมาเนี่ยมึงไปหวังเลย ไม่ต้องมาเสือกกับเพื่อไทยได้ไหม นะคะก็เขาบอกแล้วเขาหนุนอยู่แล้วเนี่ยโทษกรรมอ่ะ ทำไมมึงไม่พูดถึงหนึ่งหนึ่งสองเลย ช่อหวังเพื่อไทยหนุนนิรโทษกรรมเอาประชาชนเป็นมูลเหตุจูงใจไม่ใช่ทักษิณ มันเกี่ยวไหมคะคือคนพวกนี้วาทกรรมของคนพวกนี้ที่ฉันบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิกเล่นวาทกรรมกันสักที มันไปเกี่ยวอะไรกับทักษิณกันนิรโทษกรรมครั้งนี้ ก็มึงเป็นคนยื่นไม่ใช่เหรอ มึงก็ตะเกียกตะกายหาคนสนับสนุนให้ได้สิมึงมาแซะอะไรเพื่อไทย เพื่อไทยเขาบอกแล้ว ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองเขายินดีที่จะหนุนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเพื่อไทยหนุนแล้วพรรคอื่นๆเขาไม่หนุนมึงล่ะ หรือว่าจะมาด่าเพื่อไทยอีก ตลกไหมมึงเนี่ย นะคะไม่ต้องมาหวังค่ะมึงไปหวังพวกมึงสิ ทำไมเพื่อไทยเขาต้องทำตามความหวังมึง เขาต้องทำตามเสียงนะคะที่เลือกเขาเข้ามาจนได้เป็นรัฐบาลสิ ช่อตลกหรือเปล่าด่าเขาทุกวันเสร็จแล้วพอถึงตัวเองจะได้ประโยชน์มาขอให้เขาหนุน เขาเป็นรัฐบาลเขาย่อมเห็นหัวประชาชนและเอาประชาชนเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว แล้ววันนี้จะบอกว่าประชาชนที่เหลือล่ะนอกจากสิบสี่ล้านเสียงล่ะไม่ต้องไปสนใจเขาเลยเหรอ มีสิบสี่ล้านเสียงแล้วทำหาอะไรก็ได้เหรอ เข้าใจสมัยนะคะ เพื่อไทยไม่ใช่ไม่หนุนคุณ แต่ทำไมคุณไม่เคยพูดเลยหรือคุณไม่ได้สำนึกหรือคุณไม่ได้สำเนียกเลยเหรอว่าการที่คุณเนี่ย ยังคงไว้ซึ่งหนึ่งหนึ่งสองมันจะไม่สามารถทำให้ใครเนี่ยเขาสนับสนุนอะไรคุณได้ ก็ไม่พูดค่ะ ไปแซะทำให้คนรู้สึกว่าเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยไม่หนุนเพราะว่าทักษิณตอนเนี้ยก็อยู่บ้านแล้ว ไม่มีเหตุหรือไม่มีแรงจูงใจอะไรที่จะต้องไปช่วยมึงทำนิรโทษกรรมไม่เกี่ยวเลย พูดตรงๆนะคะจริงๆแล้วทักษิณไม่เกี่ยวเลยเพราะทักษิณไม่ได้โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง และที่โดนอยู่ตอนนี้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบ จะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เรื่องนานแล้วด้วย แท็กทีมกันออกมาอย่างนี้คือต้องการอะไรไม่ได้ต้องการให้หนุนแล้วค่ะต้องการด่า ต้องการให้ประชาชนเกลียดแล้วก็ไม่พอใจรัฐบาลไม่พอใจทักษิณ แต่มันมีวิธี จะบอกว่า มึงไม่ต้องมาทำเนียนค่ะดูออก นะคะ อย่าทำตัวนะคะให้มันเป็นสันดานกันต่อไปเลยค่ะเลิกซะเถอะจะทำอะไรก็ทำกันไปพรรคใครพรรคมันมีแนวทางอะไรก็ต่อสู้กันไปวันนี้พรรคเพื่อไทยเองนะคะจะหนุนใครหรือไม่หนุนใครก็ไม่ต้องให้ใครมาพูด เขามีวิจารณญาณเขาคิดเองได้การที่เขาได้ขึ้นเป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะพวกมึงก็ด่าเขาสารพัด หาว่าเขาตระบัดสัตว์หาว่าเขาปล่อยมือหาว่าเขานู่นนี่นั่นพอเขาได้เป็นรัฐบาลแล้วจะมาขอให้เขาหนุนมึงบ้าป่ะสติดีไหมความจำมึงยังมีไหม มึงเป็นอัลไซเมอร์เหรอ นะคะ พวกนี้ พวกเดียวกันหมด นะแยกกันเดินแล้วก็ร่วมกันตี วันนี้ไม่ต้องตีใครค่ะแม้แต่ลุงยังลอยตัวเลย วันนี้มาตีเพื่อไทยมาตีทักษิณซึ่งนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งเขาไม่ได้ทำอะไรเลย การที่เขาเข้ามาก็คือเขาเข้ามาตามกระบวนการ นะคะส่วนทักษิณจะได้รับอภัยโทษหรืออะไร มึงเป็นหาอะไรล่ะคะ ใครอยากได้ก็ไปขอค่ะเขามีหลักมีเกณฑ์เขามี กฎระเบียบอะไรอยู่แล้วมึงไปทำ ไม่ต้องมาพูดถึงทักษิณแล้วมันตีไม่ขึ้นนะคะทุกวันเนี่ย คือคนที่เกลียดทักษิณเนี่ยก็ยังเกลียดอยู่แหละ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ออกมาเป่าปิดปิดปิดไล่เหมือนก่อนแล้วอะ แต่ในขณะเดียวกันจะตีให้คนมาเกลียดเนี่ยคนมันก็มีความรู้สึกว่าก็นานขนาดนี้แล้ว ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามมาตีทักษิณนะคะฝ่ายเดียวกันนี่แหละพวกกูเป็นหาอะไร งงไหมฮะ พูดแบบนี้ดิฉันบอกว่ามึงก็กล้าพูดได้เนาะในตอนนั้นมึงก็อยู่ มึงเป็นคนส้นตีนอะไรถึงได้กลับหน้ามือเป็นหลังส้นตีนกันกันง่ายๆขนาดนี้ ไม่มีใครเข้าใจได้ว่าทำไมเพื่อไทยในปีห้าเจ็ดกล้าทำนิรโทษกรรมสุดซอยเอาเอาอะไรมาไม่กล้า นิรโทษกรรมมันคือการที่นะคะ ช่วยเหลือคนที่มีคดีเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวหรือนะเหตุการณ์ทางการเมืองอ่ะบางคนเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไอ้ควายทำไมจะต้องกล้ามันเป็นเรื่องที่รัฐบาลทุกรัฐบาลควรทำเหมือนอย่างที่พวกมึงถ้าได้เป็นรัฐบาลพวกมึงก็จะอ้างตรงนี้ทำเอาไหม แล้วอย่าลืมนะคะว่าเมื่อเป็นรัฐบาลที่ ในในระบอบประชาธิปไตยนะฮะการเมืองเนี่ยเรื่องนี้มันจะต้องเข้าสภา แล้วจะมากดดันให้เพื่อไทยยอมรับยอมร่วมกับมึงทำไม ตอนที่เขาจะเป็นรัฐบาลมึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ยโหวตนายกมึงไม่ให้เขาแม้แต่เสียงเดียว ตอนนี้จะเสือกอะไรที่จะมาขอความร่วมมือกับเขาอันนี้เป็นความคิดเห็นของดิฉันนะฮะ โดยมารยาททางการเมืองแล้วเขาไม่กล้าบอกหรอกว่ากูไม่เอากับมึงหรอกเพราะมึงก็เคยที่ไม่โหวตกูอะ มึงแทงข้างหลังกูมาโดยตลอดไปไปมามาแทงกูซึ่งซึ่งหน้านี่แหละค่ะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ามาพูดแบบนี้มันเสมือนเพื่อที่จะให้สังคมให้ประชาชนเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อไทยขัดขวางไม่ให้มึงทำความจริงแล้วไม่เกี่ยวเลยค่ะ เพื่อไทยบอกว่ายินดีจะสนับสนุนเต็มที่ ถ้าจะถ้าจะไม่รวมนะคะคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เปรียบไปกับตอนที่มึงจะตั้งรัฐบาลมึงต้องการเสียงสวนะคะมึงก็ไปสตอบอกว่าได้เสียงสวครบแล้ว วันนั้นจริงๆแล้วพวกมึงคือโกหกประชาชนนะคะพวกมึงตระบัดสัตย์ก่อนกูอีกค่ะ เพราะอะไรเพราะมึงเป็นคนบอกเองใช่ไหมคะมึงโกหกคำโตๆว่ามึงได้เสียงสวครบแล้ว ทั้งๆที่ในที่สุดเนี่ยนะมีคนมาโหวตให้มึงแค่สิบสามคนน่ะ เขาเรียกว่ากักกันท่าไว้ก่อนแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ครบอ่ะ เหตุผลเดียวตอนนั้นที่เขาไม่ช่วยกันที่เขาไม่โหวตให้ ก็คือหนึ่งร้อยสิบสองถูกไหม วันนี้มึงยังไม่วางแล้วมึงจะได้อะไร ใครจะไปช่วยอะไรได้กฎหมายฉบับเนี้ย ที่คิดจะเข้าไปแก้เนี่ย เขาบอกให้ถอดหรอทำไมไม่ถอด ไม่ต้องไปอ้างอะไรถ้าเกิดว่าเรียกให้คนอื่นเคารพกฎหมายมึงก็ต้องเคารพด้วย ชี้หน้าว่าคนอื่นว่าแหมละเมิดกฎหมายไม่ไม่ทำตามกฎหมายไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นแล้วก็ไอ้นี่ล่ะของมึงล่ะ มึงทำตามใครเพราะนั้นที่ฉันบอกว่าแน่นอนเลยค่ะว่าถ้าเข้ามาเป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นนโยบายหรืออะไรไม่รู้แหละเอาไว้ก่อนกูจะต้องแก้ตรงนี้ก่อนเพื่อช่วยพรรคพวกเพื่อนพ้องของกู นะคะสตอน่าเกลียดจีบปากจีบคอทุเรศ ต้องต้องใช้คำว่านะคะต้องถุยใส่หลายๆคนคนเนี้ย นะคะดิฉันบอกว่ามันก็ไม่ต่างกับแรมโบ้หรือไม่ต่างกับไอ้คังคกตกวอเลย คือหลังจากที่อวยเพื่อไทยมาจนกระทั่ง นะคะโอ้โหได้ดิบได้ดีตอนที่จะออกไปเนี่ยมีการมาฝ้ายนะคะบอกว่าไม่ต้องมาอะไรมันหรอก การที่ช่อง Voice เนี่ยมีเรตติ้งเนี่ยไปดูเลยว่ารายการใครเรตติ้งดีที่สุดรายการกูเนี่ยเรตติ้งดีที่สุด อ่ะถ้าอย่างนั้นมึงพูดทำส้นตีนอะไรคะก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มี Voice มึงจะได้เกิดไหม และตอนที่มึงได้เกิดเนี่ยนะคะมึงด่าเขาไหมล่ะมึงด่าเขามาอย่างตอนนี้กูดูซิว่ามึงจะได้เกิดไหมไอ้ควาย ไอ้ศิโรตม์ นะคะต้องบอกว่าไอ้ศาสตร์ ลากเสียงยาวๆเลย นะมีหน้ามีตามาลอยหน้าลอยตาเพื่อไทยเขาไปทำอะไรให้มึง ในวอยก็ไม่มีใครทำอะไรให้มึงจะบอกเลยนะคะว่าเด็ก พนักงานในวอยเขาเกลียดมึงจะตาย เอาเวลาของช่องไปทำรายการตัวเองน้ำไฟเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ของเขาหมด นะแล้วก็ใช้บุคลากรของเขาตัวเองก็ได้แสงตัวเองก็ดัง แล้วมีหน้ามาทวงบุญคุณ จะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะมึงออกไปจากช่องวอยช่องวอยเขายังไม่ได้เจ๊งเลย ส่วนมึงก็อยู่กับมึงอย่างนี้แหละค่ะวันไหนพ่อส้มมึงนะคะเกิดไม่มีขึ้นมาอยากรู้เหมือนกันนะคะว่าจุดยืนมึงจะอยู่ตรงไหน กลับมาไม่เอาแล้วนะคะถีบค่ะ กระโดดถีบด้วยค่ะ